สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูต้นไม้ด่างนะครับนะช่วงนี้กระแสต้นไม้ด่างมาแรงนะครับผมนะครับ นี่มันมันเป็นเหมือนกับต้นพลูด่างนะครับผม ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่มากนะฮะใบมันจะไล่ๆนะครับผม เขียวๆอ่อนๆนะครับ อ่านี่นะครับผม ใบมันจะออกไล่ๆนะครับผม นะครับ นี่ไง ต้นไม้ใบมันจะด่างนะครับใบมันใหญ่มากนะครับผม นะครับช่วงนี้กระแสต้นไม้ด่างมาแรงนะครับ
ใบเขาจะมีนะครับลายนะครับนะลายเป็นทางยาวนะครับผมเหลืองเขียวสลับกันนะครับผมนะครับสวยมากเลยนะครับผม
ต้นมันจะเป็นเป็นเป็น เป็นเท้านะครับผมขึ้นสูงมากนะครับผม ในปืนในปืนก็มีนะผมเยอะแยะเลยนะครับนะ มันตระกูลผู้ด่างนะครับ น่าจะเป็นพนันนะครับ สวยๆนะครับผม
ผมว่าน่าจะเป็นตระกูลผู้ด่างนะครับผมแต่นี่ใบมันจะใหญ่แล้วก็ลำต้นมันจะใหญ่นะครับผมชอบเลื่อยนะครับผมเลื่อยขึ้นไปนะครับนะก็อยู่กับต้นไม้ใหญ่นะครับผมดูนะครับจากภาพข้างบนนะครับนะ นะครับก็ใหญ่มากเลยนะครับผมใบสวยนะครับผมสลับเขียวสลับกับเหลืองนะครับ สวยมาก เดี๋ยวจะตัดนะครับตัดมาไว้ในกระถางนะครับนะมาลองจัดดูว่าจะ สวยไหมครับผมนะครับ ช่วงนี้กระแสไม้ด่างมาแรงนะครับนะนะครับ กระแสพลูด่างหรือว่ากล้วยด่างนะ
นี่ต้นเหล็กนะครับผมใบเหล็กนะครับ มันจะออกด่างนะครับช่วงนี้กระแสไม้ด่างมาแรงนะครับผมพามาชมนะครับ จะพาไปตัดใส่กระถางนะครับผม นี่ลำต้นมันประมาณนี้
อาจจะมีเสียงหลอดแสกมาบ้างนะครับนะพอดียืนท้ายอยู่ข้างถนนนะครับผม
นี่คือยานมันนะครับผมนี่คือลำต้นมันนะครับลำต้น